อยู่กับแม่ครัวนะครับกำลังทำกับข้าวอยู่ นี่คือกับข้าวครับ ผมแกงหน่อไม้ครับผม นี่คือหน่อไม้กำลังเดือดปุๆเลยครับ นี่ก็คือพริกแกงครับผมทำเองครับโดยแม่ครัวสั่งมาจากปอยเปตครับผม นี่ก็คือปลาทูเค็มครับผม สูตรโบราณครับกับข้าววันนี้สูตรโบราณตอนนี้ครับผม นี่ครัวเรากำลังทำอยู่ครับ ตั้งใจทำกับข้าวหุงข้าวก่อนอันดับแรก กลัวเด็กๆจะไม่ได้กินข้าวครับ นี่ครับ นี่คือแม่ครัวครับผม นี่คือการหากากข้าวครับ
โอ้ยเจ็บแต่อันเนาะ
นี่ครับ วันนี้กำลังหากากข้าวเพราะว่าข้าวมาแต่ลงสีครับ ข้าวนาทำเองครับนี่
มือมันตีนะ
เมนูวันนี้ของเราจะอร่อยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแม่ครัว กำลังตั้งใจทำแล้วครับ แซ่บบ่มื้อนี่
บ่แซ่บ
ขอสัมภาษณ์นะครับแซ่บบ่ครับ
บ่แซ่บ
<laughs> แซ่บ
นี่นะปื้
นานๆทีได้เป็นดาราเนาะ
นานนานปีอะไร
อันนี้ก็คือกับข้าวของเราครับ แกงหน่อไม้ แกงกะทิครับ หน่อไม้กะทิ อาหารมาอีกนี้ก็คือทุเรียนเราคืออาหารว่างที่เราต้องกิน กินแล้วก็อร่อย บอมีขาตั้งกล่องได้บาทนี่ แกะไม่ออก รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ สวัสดีครับผม